สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมของเรามีชื่อว่า My way หนึ่งชิ้นงานของเราประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ คือส่วนถนนแล้วก็ส่วนของฉากค่ะ ก่อนที่เราจะมาเล่นนวัตกรรมตัวนี้ได้ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันสแกนบาร์โค้ดก่อน แล้วก็เข้าไปในบล็อกเพื่อดูวิธีการเล่นนะคะ ตัว คิว อาร์ code เราแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ คือแอปพลิเคชันจับความเร็วและแอปพลิเคชันใช้วัดมุมนะคะ มีทั้งของ Android แล้วก็ iOS ค่ะ ตัว My way ตัวนี้นะคะ สามารถเปิดขึ้นมาได้ แบบนี้ แล้วเราก็แปะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ย แปะตัวโปรเจคเตอร์ที่ใช้วัดมุม คือเราจะให้นักเรียนอะกำหนดมุมเองเพื่อหาความเร็วนะคะ แล้วก็ภายในกล่อง จะเห็นก็ข้างในก็จะมีพื้นผิว มีรูปฉากนะคะ มีรถ มีโปรเจคเตอร์วัดมุม แล้วก็มีดินน้ำมันที่ใช้ทำอุปสรรคค่ะ แล้วก็มีขาของฉากค่ะ
สำหรับฉากนะคะเราก็จะมีสี่ขาด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นขาที่อยู่ด้านล่างของฉากนะคะสองขาก็เราก็จะแปะตีนตุ๊กแกแบบนิ่มเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวค้ำฉากนะคะสองส่วนก็คือเราจะแปะตีนตุ๊กแกแบบที่เป็นหนามเอาไว้ด้านบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบเลยนะคะ
ขั้นแรกนะคะเราก็ตั้งฉากขึ้น แล้วใช้ตีนตุ๊กแกแบบนิ่มแปะ กับตีนตุ๊กแกแบบแข็งที่ติดไว้ใต้ฉากนะคะ
ต่อมานะคะเราก็ใช้ตัวค้ำฉากนะคะ ค้ำแปะกับตีนตุ๊กแกแบบนิ่มที่เราแปะไว้ที่ฉากค่ะ แล้วก็มาแปะตัวขาตัวนี้ที่นอนอยู่นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว
เราก็สามารถใส่ฉากได้นะคะ เราจะเลือกฉากตัวไหนก็ได้ที่เราสนใจสวยงามใส่เข้าไปได้ นี่ค่ะ วิธีการเล่นของเรานะคะ เราก็กางกล่องก่อนค่ะ ตัวกล่องก็จะเป็นเส้นทางที่เราใช้ให้รถวิ่งนะคะ แล้วเราก็
แปะ
ตัวโปรเจคเตอร์วัดมุมของเรา เรามีตีนตุ๊กแกให้ไว้สำหรับแปะนะคะ แล้วก็เราสามารถดึงนี้ขึ้นมาใช้กำหนดมุมได้เลย แล้วก็ใส่พื้น เรามีพื้นให้ทั้งหมดสี่แบบ เป็นหญ้า เป็นหิน แล้วก็เป็นพื้นทราย พื้นไม้นะคะ อันนี้เราแปะพื้นหญ้าลงไป แล้วก็เรามีดินน้ำมัน ไว้ให้สำหรับปั้นเป็นอุปสรรค ให้รถเราฝ่าไปได้ยากมากขึ้น แล้วเราก็ใช้รถวางลงไปตรงนี้แล้วก็ปล่อยไป เราก็สามารถวัดระยะทาง แล้วก็วัดความ ความเอียงของพื้นตัวนี้ได้ แล้วก็ดูว่ารถของเราไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันใช้สำหรับวัดมุมนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไป และทีนี้เราก็สามารถเอามาวางจากตรงนี้ แล้วก็วัดเป็นองศาความเอียงได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแอปที่ใช้วัดความเร็ว พอเราเปิดขึ้นมาหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราปล่อยรถลงมานะคะ เราก็จิ้มไปที่รถแล้วเราก็ลากตาม ความเร็วของรถก็จะขึ้นตามมา